สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ แปด กับ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด จับคู่ก็ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สามตัวก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หรือจะแปดหนึ่งศูนย์ จับหันเอาเด้อสิสามตัวเนี่ย หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ตัวที่ต่างก็ซื้อแต่เริ่มต้นนะคะ แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ต่อไปบ่าย ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปด ห้า แปดหก แปดเก้า นะ ศูนย์แปดสี่ หกแปดสี่ ห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็สามห้าเจ็ดนะคะ จับคู่ก็ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า หกแปดแปดหก แปดเก้าเก้าแปด เนาะ เก้าห้าห้าเก้า นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อ เช้าก็บ่ายเนาะ เช้าซื้อบ่าย บ่ายซื้อเช้า โชคดีทุกคนค่ะ วันศุกร์แล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อ สวัสดีค่ะ